เอาลูกกระสุนตั้งแต่ แปด มิลจนถึง สิบหก มิลนะครับ ใส่ในหนังรองแล้วก็เป็นเหน็บเข้าไกแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งกับพื้นใช้เท้าเหยียบ ตัวยางจะเป็นขนาด ห้า มิลนะครับ สิบ แรงดึง ขึ้นด้วยมือไม่ไหวพี่ต้องใช้เท้าเหยียบแบบนี้ เนี่ยให้ล็อกแบบนี้นะครับ ตัวง่ามมันจะมี safe เอ่อกันลั่นผมทำให้เรียบร้อย ถ้าเรามีกล้อง red dot หรือว่าจะมีเลเซอร์นะครับ เราก็ไปตั้งอุปกรณ์ตัวนี้ให้มันตรงกับตัวลูกปืนนะครับ ไปตั้งให้มันตรง เสร็จแล้วเราก็ใช้แสงเอ่อเจียวเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดคลิปนี้นะครับ ผมจะไม่เกิน ห้า นาทีเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ส่งเข้าไปในไลน์นะครับ ที่ลูกค้าทักเข้ามา อันนี้เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ถ่ายทำตอนต้นเดือนของเดือนกันยานะครับ ตัวง่ามเดิมๆนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับพี่ผมเน้นมากๆนะฮะ ตัวตัวง่ามมันยังมีการคลอนอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดปัจจุบันเนี่ยผมทำก็คือผมจะทำ safe กันลั่นให้นะครับทำที่เก็บสปริงเรียบเรียงให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเป็นตัวง่ามตัวใหม่นะครับ จะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ มันมันจะไม่คลอนนะมันจะแน่นฟิตเปี้ยเลยครับ เสร็จแล้วมันก็ยังมีมีความลื่นอยู่นะครับ ถ้าให้ดีเราใช้น้ำมันจักรน้ำมันโซนิกช่วยนะครับ เวลาเหยียบก็เงียบด้วยนะพี่ ตัวนี้มันจะช่วยให้แม่นนะพี่ นะถ้ามันคลอนมันจะไม่แม่น เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ไปนะครับ ผมมีตัวชุดบนเนี่ยเดี๋ยวผมจะโมให้หมดนะครับ ตัวง่ามนะครับ จะไม่ให้มันคลอนก่อนส่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวช่วงชัก สี่สิบห้า เซนยาวโดยรวมอยู่ที่ หกสิบ เซนนะครับ ไกปืนนะฮะเอ่อถ้าเป็นตัวยิงตัวเล็กเนี่ยเดี๋ยวผมเอ่อเป็นตัวไกปืนสแตนเลสให้นะครับ มียางสองชุดมีลูกกระสุนให้ อันนี้ผมโปรพันสามถ้าเป็นตัวมินิ นะครับ เป็นตัวมินิแบบนี้นะครับ ช่วงชัก สี่สิบห้า เซนนะครับ ตัวนี้ก็ราคาพันสามนะครับ ถ้าเกิดจะเอาความแรง ยิงใกล้ๆมันดูไม่ออกพี่ ถ้าเกิดจะยิงไกลๆต่างๆ ก็ใช้ช่วงชักยาวๆนะครับ มียางแบบนี้ให้สอง ตัวนี้ช่วงชัก เจ็ดสิบห้า เซนยาวโดยรวมอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ ไกปืนสแตนเลสนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ตัวยกยิงสั้นบางท่านแบบว่าชอบสั้นๆแรงต่างใส่ในรถแรงต่างก็จะสะดวกดี นะครับ อันนี้อันนี้เป็นตัวไม้สักทรงแบบ ยกยิงสั้นนะครับ โปรพันสามนะครับ โปรนี้จะเป็นราคาที่ดีที่สุดแล้วก็จะไม่ลบนะครับ ตัวนี้ราคาพันห้าเป็นไม้สักเป็นแบบตัวยาวๆนะครับ ไกปืนสแตนเลสมีขากล้อง ยี่สิบสอง มิล อย่างนี้นะฮะ ตัวกำคอเรียบๆ ตัวง่ามผมโมใหม่ให้หมดนะครับพี่นะครับ เน้นมากๆนะ ถ้าเกิดมันไม่โมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็ยังมีการคลอนอยู่นะครับ เอ่อรูปมันก็ยัง ไม่เกาะเป็นกลุ่มเท่าไหร่พี่ ถ้าเกิดโมปุ๊บมันก็จะแม่นกว่า อันนี้กำคอล่องนิ้วนะฮะ มีไม้สักปวกหม้อมันจะไม่กินนะครับ เป็นไม้เนื้อเบาแล้วก็มีความเอ่อมันจะได้ไม่หนักด้วยนะครับ ประมาณนี้ ถ้าชอบไม้สักก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็มีไม้สัก ทรง A นะครับ เป็นไม้สักก็จะเบาหน่อย ปีทรงนี้ผมโปรพันห้า ตัวกล้อง red dot นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย ตัวเลเซอร์แสงเขียวชาร์จได้ตัวที่ผมยิงเมื่อกี้ก็คือ ห้าร้อย อันนี้เป็นตัวไม้ประดู่กำคอเรียบๆนะครับ อันนี้เป็นตัวกำคอเรียบๆสวยไปอีกแบบนึง ถ้าชอบความแข็งแรงมีความยืดหยุ่นในตัวเขาก็จะเล่นไม้ประดู่นะครับ โดยปกติก็จะยึดอยู่อันดับหนึ่งของประเทศก็คือเรื่องเรื่องไม้ประดู่ มีกำคอล่องนิ้วก็จะกระชับมือหน่อย นี่ฮะ เป็นทรงนี้ ยาวโดยรวมอยู่ที่เมตร เอ่อสิบห้าเซนถึงเมตรสิบเจ็ดเซนนะครับ ช่วงชักก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าก็คือถือว่ามาตรฐานนะครับ จะเอาแรงมากกว่านี้ให้เราไปตึงยางเอาเองนะครับ อันนี้เป็นทรงทรง บี นะครับ ราคาเดียวกันราคาอยู่ที่ เอ่อราคาอยู่ที่พันห้านะครับ ผมมีตัวนี้ ถ้าเราชอบทำสีนะครับ ผมมีสีดำด้าน นะครับ สวยไปอีกแบบหนึ่งมีการรองพื้นให้ด้วยนะพี่รองพื้นเพราะว่าป้องกันการลอกเอ่อได้ง่ายขึ้น ชุดบนอะไรต่างเหมือนกันนะครับ ถ้าชอบสีขาวมุกก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้สวยไปอีกแบบหนึ่ง เวลามันน้อยนะ ผมจะไม่ให้มันเกินห้านาทีนะครับ ผมมีไม้มะค่าโมงนะครับ สวยไปอีกแบบเป็นตัวท็อปสุด ตัวนี้โปรพันเจ็ด พันเจ็ดมะค่าโมงนะครับ ติดกล้องติดเลเซอร์ได้ทั้งหมดเลยนะครับ น้ำหนักโดยรวมโดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณสองกิโลกรัมนะครับ เอ่อมีทรงนี้นะครับ เป็นไม้มะเกลือพันเจ็ด ไม้มะเกลือก็จะมีความละเอียดหน่อยนะครับ เนื้อไม้ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นเครื่องดนตรี นะเป็นไม้ที่หาได้ยาก อันนี้คือไม้มะเกลือนะครับ แล้วก็มีทรงนี้ เป็นทรงบีเหมือนกัน อันนี้อยู่ที่พันเจ็ด ประมาณนี้นะครับ ของผมจะส่งวันต่อวันนะครับคุณพี่นะฮะอย่าง บางทีอาจจะสีไม่แห้งก็อาจจะค้ำวันหน่อย ถ้าเราติดกล้อง red dot นะครับเราก็ไปตั้งแสงไฟตัวนี้ให้มันตรงกับตัวลูกปืนเห็นไหมครับ แสงไฟตัวนี้มันตั้งได้เหมือนกันนะครับเราก็ตั้งซ้ายขวาตรงนี้ขึ้นบนตรงนี้นะโอเค ขอบพระคุณเวลาหมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดชอบเลเซอร์ยังไงชอบกล้องก็สั่งเพิ่มเติมเอา ส่งวันต่อวันนะครับ